ถ้าพบผู้ป่วยชัก ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุขณะชัก เช่น ตกเตียง ล้ม หรือกระแทกสิ่งของต่างๆ ระหว่างชัก อย่ายึดตรึงหรือกดทับผู้ป่วย เพราะอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น กระดูกหัก และไม่มีความจำเป็น ที่จะใช้ผ้า หรือช้อนใส่ในปากผู้ป่วยขณะชัก เพราะจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี คืออาจทำให้สิ่งที่ใส่ในปากอุดกั้นทางเดินหายใจ หรือทำให้ผู้ป่วยอาเจียนได้ เมื่อหยุดชักแล้วจับนอนตะแคง ถ้ามีน้ำลายหรือสิ่งใดๆในปาก ให้พยายามนำออกมาจากปากให้มากที่สุด และดูแลป้องกันอุบัติเหตุ เช่น การตกเตียง พร้อมทั้งนำส่งโรงพยาบาล